ริมเหรอไอ้นี่นี่หว่า
ที่อยู่ที่ ที่อยู่ที่แม่ริมที่ของแม่เขาอยู่ที่แม่ริมแต่บ้านเขาอยู่
ไม่ไม่อยู่แม่แตง
อ๋อ แม่แตงกับแม่ริมอยู่ใกล้กันใช่ไหมก็อยู่ใกล้กันไง
ตกลงสบายเข้าบ้านได้ไหม
อันเนี้ยหนูไม่เอาละหนูจีบมานาน
เทลแล้ว
ยังไม่ตายเลยให้ตกนรกเลย
ไม่เอาแล้วพอแล้วพี่อาร์ตเดี๋ยวเชิญพี่ตูนมาบ้างแล้ว
โอเค
ขายตัวเอง
แนะนำหมอตูนหมอตูน
พี่ตูนมาอยู่ตรงนี้ก่อนพี่อาร์ต พี่ตูนมาค่ะพี่ตูนมาแนะนำตัวเองหน่อยอันนี้ก็
กดจุดสะท้อนเท้า
ศิษย์ ก้นกุฏิเอามาด้านนี้ค่ะ อันนี้คือจิตวิญญาณล้วนๆคุยกับพี่สาวของหนูพี่รัฐคุยไม่ถึง10 คำพี่รัฐลงมากเลยพี่รัฐไปไหนไม่รู้อ่ะขอแนะนำตัวหน่อยค่ะพี่ตูน
แนะนำตัวว่า สวัสดีค่ะ ชื่อ ชื่อหมอตูนนะคะ ปกติเป็นหมอนวดกดจุดสะท้อนเท้าค่ะ เปิดบ้านอยู่ที่
ศิษย์ใครศิษย์อาจารย์ไกรสิงห์
เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ไกรสิงห์รุ่งโรจน์สกุลพร แล้วก็เรียนกับอาจารย์ไกรจักรีรุ่งโรจน์สกุลพรค่ะ ที่สมาคมนวดกดจุดสะท้อนเท้าแห่งประเทศไทย ปัจจุบัน เป็น เจ้าของ โรงเรียนพัฒนาศาสตร์การนวดกดจุดสะท้อนเท้าแห่งประเทศไทยสาขาเชียงใหม่ค่ะ
แล้วก็อะไรนวดท้องแม่
เป็นลูกศิษย์ของแม่ปูจี๊ดค่ะ นวดชิเนจังที่เก่าการ์เด้น
ชิเนจังคือนวด
ชิจัง
นวดท้องค่ะนวดกระใสของไทยซึ่งราคา 4,000 กว่าบาทแล้ว
เดี๋ยวใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวเวลาสัก1 ชั่วโมงนึงก่อนกินข้าวท้องว่างเขาโชว์นิดเดียว ดัชนีท้อง ไม่ให้นวดเต็มที่นะถ้านวดเต็มที่ใน2 ชั่วโมงนี่ 5,000
อ๋อ
โอ้โหมีคนจองแล้วนะ
บาท อันนี้นวด5 นาที
ค่ะก็
500 พอละ
เป็นสิ่งเล็กๆค่ะ ที่ประดับเมืองเชียงใหม่ปีนี้ค่ะ
เอาตบมือให้หน่อย จอมยุทธทั้งนั้นนะเนี่ยเตะไปดูท้องไทยผมอ่ะ
อ่ะพี่ ให้ใครอีกให้พี่เขาไหม
นี่นนเสื้อเหลืองนะที่เพิ่งออกมาเมื่อวานโดนเป่าไปแล้วเป็นไงบ้าง
ใครคะ
เกือบขับรถกลับบ้านไม่ได้นะ
มาเลยค่ะขอเชิญเลย มาพี่คมพี่คมก่อนนะพี่คมก่อน
พี่เลี้ยงอ่ะเห็นใส่เสื้อลายๆ
สวัสดีครับผมชื่อคมครับ
นี่
ก็ไม่ได้เปิดร้านหรอกก็ พาแม่ไปวัดก็รักษาแม่ชีบ้างพระบ้างแค่นั้นมีเล็กๆน้อยๆก็ไปรักษา
รุ่นนั้นอาจารย์
ใกล้ๆไกลๆไม่เอา ผมเรียนศาสตร์พลังจิตของอาจารย์เอกมา แล้วก็มาเรียนของพระอาจารย์ถนอม ครับแค่นี้แหละ
อยู่จังหวัดอะไรครับ
ไม่ต้องมาอยู่ตรงนี้ก่อนพี่คมต้องขอขอบคุณพี่คมมาก เพราะว่าพี่คงมาช่วยด้วยหลายๆอย่างทั้งตอนกลางคืนรอบกองไฟนะคะลาเต้ขอบคุณมาก อ่ะต่อไปค่ะแม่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 มานั่งนี่ค่ะแม่แม่ออกมาข้างนอก
พี่คมอยู่จังหวัดอะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อรัศมี
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ หลวงปู่ศิลา
ชื่อรัศมีนะคะ มาจากอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ก็ได้มาเรียนกับอาจารย์ เรียนจริงๆประมาณ2ครั้ง มาเป็นพี่เลี้ยงอีก3ครั้ง เรียนรุ่น14ค่ะ แล้วก็วันนี้พาลูกมาเรียนค่ะ ก็จบแพทย์แผนไทยนะคะ เวชกรรม เภสัชกรรม จบหมดนะคะ พี่คงจบ2สถาบัน มสส กับนครศรีธรรมราชค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับผมลุงพุทธมาจาก อำเภอหล่มสักเพชรบูรณ์ครับ ผมป่วยที่ขาก็เลยมารักษากับพระอาจารย์ แล้วก็รู้สึกว่าศาสตร์เป็นศาสตร์ที่ โอเค
นี่แนะนำหรือยัง
ศาสตร์ที่ รักษาคนได้จริงก็เลยมาเรียนกับพระอาจารย์ ตอนนี้ศึกษาที่มส พิษณุโลกครับ ครับพูดก็ไม่เก่งแต่ร้องเพลงก็ได้อยู่นะครับเพลงนี้ด้วยกันนะครับ ผมก็
แนะนำ จะไปแนะนำ
เรียนกี่ปี เยอะอยู่นะครับเยอะเยอะเหมือนกันนะครับ
ศิลาเป้รุ่นแรก
ไม่ได้รับนะครับคือชาวบ้านผมอยู่กับชาวบ้านเนาะ ใครเป็นอะไรมาแล้วก็ทำเอาของศาสตร์ของอาจารย์บางทีพาหาอยู่เข้าอยู่อย่างเงี้ย ก็จะหายแต่พวกที่ไม่กล้าทำคือคนแก่ที่หินปูนเกาะเยอะๆอย่างนี้กลัวจะกลัวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายังไม่เก่งนะครับก็จะมาฝึกหาเรื่อยๆ ขอบคุณมากครับ
ค่ะพี่รัฐมาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะอันนี้ก็เดี๋ยวขับรถกลับบ้านไม่ได้ต้องเป่าลาเต้อีกรอบ
สวัสดีค่ะ ชื่อข้าวต้มค่ะ ก็มาเรียนกับพระอาจารย์ถนอมรุ่นที่34ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นหมอนวดฟรีแลนซ์ค่ะ เพิ่งได้ใบประดุงคดีใบแรก มาจากมสสพิษณุโลกค่ะ แต่เป็นคนกรุงเทพพื้นเพเป็นคนกรุงเทพแต่เพิ่งมาอยู่เชียงใหม่ได้2 ปี เมื่อคืนโดนเป่าลาเป้ค่ะ นอนสบายมาก คือจะเป็นคนที่วันหนึ่งนอนแค่2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง แต่เมื่อคืนกลับบ้านไปนอนได้แบบตื่นสายมากเลยวันนี้ตื่นแบบ8 โมงกว่าแมวมาปลุก คือแมวเขาจะเทรนอาหารตามเวลาแล้วเหมือนหลับสบายเขาก็มาตบหัว ให้ตื่น โล่งค่ะ แต่
กลัว โล่งแต่กลัวไม่ต้องกลัวนะคะทุกคนเป่าแทบจะทุกคนเลยนะคะ เป่าทุกคนแล้วไม่เป็นไรไม่มีใครเป็นอะไรแต่อย่างหนึ่งมันดีอย่างหนึ่งคือเส้นมันคลายอาจจะด้วยความตึงเครียดความตึงเครียดก็ทำให้เส้นประสาทของเราและกล้ามเนื้อของเราตึงเครียดไปด้วยพอเราเป่าลาเป้เนี่ย มันจะผ่อนคลายเส้นประสาทและกล้ามเนื้ออย่ามองหน้าน้องแบบนั้นนะพี่รัก ดูใจเขา พอดีเราอยู่หลายๆ <laughs> เราไม่คุยเรื่องนี้ต่อได้ไหมเราคุยเรื่องอื่น <laughs> ไม่ได้ลบหลู่แต่คือว่าเรา ไม่อยากจะเอาอะไรเข้ากับในร่างกาย อยากจะศึกษากับเกี่ยวกับธรรมชาติที่มันเป็นธรรมชาติโดยตรงจะค่อนข้างที่เกี่ยวกับอะไรก็ตามที่มีกลิ่นเป็นยาเราจะต่อต้านเพราะว่าเราอยู่โรงพยาบาลเรานอนโรงพยาบาล1 ปีเต็มมาแล้วเพราะฉะนั้นเราเบื่อที่จะเกี่ยวกับอะไรก็ตามที่มันเข้ากับร่างกายแม้แต่การนวดจริงๆถ้าไม่รักจริงๆก็จะไม่นวดแม้กระทั่งอะไรก็ตามที่กระทบร่างกายก็จะไม่เอานะคะเพราะว่าเราเคยเข็ดมาแล้ว ทั้งตัวทุกอนูในร่างกายโดนเข็มมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่อยากเอาอะไรมาสู่ร่างกายเราแล้วเพราะเราสัญญากับตัวเองว่าเราจะไม่แล้วนะอะไรก็ตามที่มันทรมานเราจะไม่ทำแต่ถามว่าลาเป้ดีไหมเท่าที่เราดูเนี่ยหลายๆคนเป็นร้อยกว่าคนแล้วนะ เป็นร้อยกว่าคนนะไม่ใช่หนึ่งนะมันหลายร้อย คือเขาทำเนี่ยมันจะดีขึ้นบางคนนะเรานวดอยู่ แข็งมากเอาเอื้อนมาอันที่หลักๆนี่เพื่อนคือตึงหลังแบบยกไหล่ยกเลยนะเสร็จแล้วยังนวดไม่เสร็จพระอาจารย์เรียกมาเป่าเป่าเสร็จแล้วมานวดเอ้าทำไมมันคลายตัวนิ่มหมดเลย แล้วก็มาจัดมานวดถนอมมานวดถนอมเนี่ย นิ่มไปเลยเราง่ายขึ้น แค่นั้นเองสมองจะโล่งจากคิดอะไรไม่ออกก็จะโล่งโล่งพอๆกับอะไรนะของคุณไข่นะคะอะไรนะ ออกซิเจนโล่งแบบนั้นเลยเคยไปอยู่ห้องออกซิเจนของคุณไข่ที่กรุงเทพเหมือนกัน โล่งประมาณนั้นเหมือนอากาศเราอยู่ในป่า เราได้พักผ่อนเพราะตื่นมาเราคิดงานออกได้เลย1 2 3 4ได้ง่ายก็คงจะคล้ายๆกันเท่าที่เราดูอาการของคนที่โดนเป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะมีอะไรเสริมอีก
หมดแล้วยัง
หมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวอันนั้นน่ะแนะนำเลยไหม
ใครคะ
หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
ขยับมาทางนี้ขยับมาทางหน้าจอเนี่ยเอากระดานเนี่ย เดี๋ยวจะมีของแถมมาเนี่ยโอ้โห อ้าว ของแถมมานี่มาจากสิงคโปร์ เดี๋ยวใครเรียนนำบัตรไปแล้วยกมือขึ้น เนี่ย ไม่ละเอียดใช่ไหม lucky number ด้วยก็ได้อะไรก็ได้ใครที่เรียนมาแล้วอันนี้มิสเตอร์ชานนี่ แกไม่เชื่อเรื่องเพราะว่าเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์นักซ่อมเครื่องบิน engineer นะเรื่อง numerology เรื่องเลขศาสตร์เรื่องนามบัตรเรื่องอะไรเนี่ยเขาไม่เชื่อเพราะว่าเขาเลข7เยอะมากไม่เชื่อ จะเอาอะไรมาทำให้เขาเนี่ยเขาไม่เชื่อเลย สุดท้ายมายอมอาตมาตามอาตมาไปอินโดนีเซียไปดูนามบัตรไปอันนี้โอ้โหเอาไปมาตอนเนี้ยไปไหนเนี่ย มิสเตอร์名片在哪里啊？在哪里？ฮะ那一叠不见了哇เนี่ยเขาไปไหนนะเขาจะมีเก็บนามบัตรเท่ากงเท่าแก่ เสร็จแล้วเนี่ยแค่คุยสองสามคำไปบอกแนะนำให้ หัวหน้าเขาอะไรเขาปุ๊บโอ้โหหัวหน้าเนี่ยบินจากสิงคโปร์เนี่ยตามมาถึงอาตมาเชียงใหม่เลยนะแค่ซื้อตั๋ว บินมาปุ๊บเนี่ยมาแค่คืนเดียวนะมาถึงตอนเที่ยงหรือว่าตอนอะไรเนี่ยแล้วพรุ่งนี้เช้ามาคุยอาตมาแค่ประมาณ 2-3 โมงบินกลับไป เอ๊ะอาตมาว่าไม่ต้องบินก็ได้วิดีโอคอลไม่เอาโอ้โหแบบว่าเห็นอาจารย์เห็นมิสเตอร์ชันอะไรโปรโมทอาตมาไว้โอ้โหน่าดูเลยเลยซื้อบินพอบินกลับมาปุ๊บเนี่ยมานี่มาอยู่นี่มาพักที่นี่คืนแต่ละคืนเนี่ยอาตมาก็ให้คนช่วงคอร์สรุ่นไหนไม่รู้อาตมาจำไม่ได้ไม่นานมานี้2 ปีที่แล้วพออาตมากลับไปสิงคโปร์โอ้โห ตกใจเลยนะเถ้าแก่นี้ไม่ธรรมดามีพนักงานมา 400-500 กว่าคนทำรับเหมาบนถนนสิงคโปร์โหพาอาตมาไปกินร้านหรู perfect มากได้อั่งเปาด้วย สุดสบาย อ่ะเดี๋ยวใครจะ อะไรนะ แบบปวดเมื่อยๆอยากจะนวดก็นวดไปด้วยก็ได้เหลือเวลาไม่เกิน1 ชั่วโมง6 โมงนะแกคุยไม่เก่งหรอกแต่ถ้าได้จับไมค์เนี่ย ภาษาอังกฤษใครฟังไม่รู้เรื่องก็เสียใจด้วยอาตมาไม่มีล่ามนะหรือว่าในนี้มีล่ามด้วย มีไม่มีเลยCan you speak English หรือว่า Can listen English ฮะ คนไหนคนไหน นี่มาแล้วมาแล้วนี่เขาหามีเพื่อนมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอาตมาไมค์ให้คน
When I first met Ajahn Thanom in Khon Kaen, I mean, we stay in the same room at Khon Kaen University in the hotel. He gave me his name card.
เลอะ เลอะเลอะ
ครับตอนที่เขาไป
เลอะ
อาจารย์ที่ขอนแก่นก็ได้ อยู่ห้องเดียวกันแล้วก็ได้ให้นามบัตรกันครับ
So when I saw his name card, there's Feng Shui, no Feng Shui.
ครับแล้วก็มีตัว หยินหยางใช่ไหมครับหยินหยาง
Represent energy.
มา
So I learned before, not from him, and I was very skeptical about all these things. So I told, indirectly translated, are you very superstitious?
ครับและก่อนหน้านี้เขาก็ได้เรียนรู้มาบ้างแต่ว่าไม่ใช่จากพระอาจารย์แต่เขาก็ถามว่าเนี่ยเชื่อเรื่องพวกไสยศาสตร์อะไรพวกนี้หรือเปล่า
So he did not try to convince me. He did not try to convince me.
ครับพระอาจารย์ก็ไม่ได้โน้มน้าวให้เขาเชื่อ
Later on, he didn't explain much. I met him again in Vientiane Airport
ครับแล้วเขาก็ได้มาพบกันอีกทีที่เวียงจันทร์ครับ
3 months later. No arrangement,
ครับโดยบังเอิญ
no arrangement, just bump each other.
ครับ
He's going to Singapore, I'm flying back to Singapore after crossing the border to Vientiane Airport.
ครับ
So I asked Prathanom, where are you going? After